ไอเดีย ทูเดย์ เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
Put a sour little flavor in my mouth now. You move in circles, hoping no one's gonna find out. But we're so lucky, kiss the ring.
สวัสดีค่ะ วีกีและรายการ Ideas Today by h e f l e พาคุณผู้ชมพามาที่โครงการ Canapaya Residences ที่ถนนพระราม3ค่ะ วีกีได้ข่าวว่าโครงการเนี่ยมีการตกแต่งหรูหรามากค่ะ น่าตื่นเต้นแค่ไหนก็ไปชมกันเลยค่ะ
คุณผู้ชมครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่โครงการ Canapaya เรสซิเดนซ์ซึ่งเป็นอาคารคอนโดมิเนียม high-rise บนที่ดินขนาด 12 ไร่ ริมแม่น้ำเจ้าพระยา ถนนพระราม 3 โดยตัวอาคารจะหันหน้าไปทางทิศใต้เพื่อให้ห้องทุกยูนิตสามารถมองเห็นวิวแม่น้ำได้นะครับ นอกจากทำเลที่ตั้งที่เหมาะเจาะแล้ว การออกแบบตกแต่งก็สวยงามเก๋ไก๋ด้วยสไตล์ modern luxury ส่วนเรื่องราวของโครงการตลอดจนแรงบันดาลใจในการออกแบบตกแต่งจะเป็นอย่างไรบ้าง เราตามไปพบกับเจ้าของโครงการกันเลยดีกว่าครับ
สวัสดีค่ะคุณบิว
สวัสดีครับคุณวิกกี้ครับ
ค่ะอยากจะให้คุณบิวมาพูดถึงเรื่องคอนเซปต์หรือที่มาที่ไปของโครงการ Canapaya Residence ค่ะ
การที่โครงการของเราเนี่ยจะแบ่งเป็นเฟส1กับเฟส2นะครับซึ่งเฟส1เป็นresident
ค่ะ
เฟส2 จะเป็น
ค่ะ
future development ซึ่งจะผ่านกลางด้วยมีคลองอยู่
อืม
ซึ่งก็เป็นเรียกว่า
อืม
canal ภาษาอังกฤษนะครับแล้วก็การที่มันอยู่ location ที่ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ย
ค่ะ
ทำให้เราใช้การผสมผสานคำว่า canal กับแม่น้ำเจ้าพระยากลายเป็น Canapaya
แล้วการตกแต่งของห้องนอนรวมทั้งล็อบบี้ก็เป็นสไตล์เป็นยังไงคะคุณบิวคะ
เราใช้ดีไซเนอร์นะครับ ซึ่งเขาก็มีการผสมผสานในเรื่อง
อืม
ล็อบบี้เนี่ยตัวโชว์รูมเนี่ยครับก็จะมีการตกแต่งเป็นสไตล์โรงแรมนะครับ แล้วก็การที่เราใช้ reflective material ทำให้เห็นถึงกระแสน้ำ
อ๋อ
นะครับ reflect น้ำแล้วก็มีแสงไฟจากธรรมชาติเข้ามาริมน้ำด้วย
แล้ว lighting เมื่อกี้เนี่ยที่อย่างพวก chandelier อะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นมาในสไตล์เดียวกันที่ห้องนอนด้วยหรือเปล่าคะ bedroom หรือไม่ก็
ห้องนอนก็จะมีผสมผสานนะครับมีทั้ง
ผสมผสาน
down light ด้วย มีทั้ง cove light นะครับ ซึ่งทำให้แสงเนี่ยสว่างแต่ไม่ได้เจาะ
อืม
spot light down ลงมาใช่ไหมครับ
อ๋อค่ะและส่วนของห้องนอนก็สไตล์ก็จะเป็น modern
เป็น modern ใช่ครับ รวมทั้งเป็น modern luxury ด้วยนะครับ
แล้วคุณบิวค่ะยกตัวอย่างให้คุณผู้ชมว่า one bedroom type ของเราเนี่ยคือรายละเอียดเป็นยังไงบ้างคะ
One bedroom type ของเราตามห้องตัวอย่างนะครับ การตกแต่งนะครับ คือเป็น
ค่ะ
bachelor สไตล์ผู้ชายนิดหนึ่งนะครับแต่ว่าก็ผู้หญิงก็ชอบครับนะครับ
โอ้เหรอคะ
เพราะ
อืม
มันเป็นโทนจะออกสีขาวหน่อย แล้วก็จะมี decorative material ที่ทำให้มันสื่อเหมือนกับ ความวัยรุ่นขึ้น
ค่ะ หมายถึงว่าดีไซน์ของ one bedroom นี่คือสีขาวและเฟอร์นิเจอร์การตกแต่งก็จะเป็น
สไตล์
สไตล์
bachelor วัยรุ่นนะครับ คนที่ใช้ชีวิตเดี่ยวนะครับ
bachelor
ก็จะ
ค่ะ
วางอะไรที่ลงตัวนิดนึงใช่ครับ
ล่ะคะแล้วเมื่อกี้นี้ คุณบิวบอกว่าโครงการเราก็จะเป็น Luxury ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อยากจะทราบว่าหลักเกณฑ์ในการเลือกอุปกรณ์คุณบิวต้องทำยังไงคะตรงนี้
เราก็ได้ work with PIA นะครับ
ค่ะ
เพื่อหาวัสดุที่ใหม่และดีทนทาน
ก็สรุปแล้วเราต้องเน้นด้าน ดีไซน์คุณภาพ แล้วความปลอดภัยด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
โครงการ Canapaya เรสซิเดนต์นี้เขาก็มีห้องหลายขนาดให้ผู้ที่สนใจได้เลือกกันนะครับ เริ่มตั้งแต่ 1 bedroom ขนาด 45 ตารางเมตร ไปจนถึง 4 bedroom penthouse ขนาด 500 ตารางเมตร ส่วนสไตล์การตกแต่งนั้นก็ยังคงคอนเซปต์เดิมนั่นคือ Modern Luxury เน้น Mood and Tone ที่ให้ความรู้สึกอบอุ่นแต่มีความหรูหราอยู่ในตัวนั่นเองครับ
คุณผู้ชมคะเหลืออีก2 type นะคะที่เรายังไม่ได้ชมนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้วิกกี้สัญญาว่าจะพาคุณผู้ชมพามาชมอีกนะคะ พร้อมกับคุณบิวนะคะสำหรับวันนี้วิกกี้และคุณบิวขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ขอเชิญคุณผู้ชมร่วมสนุกส่งคำถามเกี่ยวกับปัญหาการตกแต่งบ้านเข้ามาทาง www.facebook.com/hafelethailand.th คำถามไหนโดนใจได้ออกอากาศก็รับของที่ระลึกจาก Hafele ไปเลยครับ
Home and the best, bringing you the best. Drum and bass sound is the sound of the now. Check it. Check it.